ไปไปทัวร์คุณม้า
ไปทัวร์นี่ผมอยากพามาดูนี่มากเลย
มาเออมามา
อันนี้ต้องเป็นของเก่าแก่แน่
อ๋อ
มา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 นี่ฮะ
นี่ พวกทองเหลืองเครื่องทองเหลืองต่างๆอันนี้มาจากไหนฮะ
เมื่อก่อนแม่ก็ทำอาหาร
ฮะ
ค่ะ
พี่เนี่ยได้มาจากแม่ก็เยอะเหมือนกัน แล้วเขาก็ชอบสะสมสารพัดเลยบ้านพี่นี่มีพานอย่างเงี้ยกี่สิบอันก็ไม่รู้เยอะมาก
นี่คือของแท้ทั้งหมดเลย
เป็นทองเหลืองค่ะ
ของโบราณเก่าแก่
ของของโบราณเก่าแก่หมด
เป็นทองเหลืองโบราณ
จาก
เลย
เอาไว้
คุณแม่
ใช่
ไว้ใส่อะไรอ่ะ
ก็แล้วแต่พวงมาลัยหมากพลูอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อ๋อเป็นอะไรนะ
และตอนที่แม่เสีย
ครับ
แล้วเราจะขายบ้านแม่เนี่ยโอ้โห
ฮะ
ทองเหลืองกองเป็นภูเขาอ่ะ
โอ้โห
อืม
แล้วพี่ๆเขาก็เหมือนเห็นพี่อยู่ตรงอาหารเขาก็ให้พี่มา พี่ก็พี่ไปทำอะไรพี่เก็บจนมันดำดูหน้าไม่ได้เลย
อืมแต่พอถึงเวลาก็ได้เอามาใช้นะ
ก็แล้วแต่อันนี้เคยเอาไปแช่น้ำแข็งแช่น้ำแช่อะไรด้วยได้ด้วย
ดูดีดูดี
แล้วแต่แล้ว
อ๋อ
ดูแบบ
เสร็จแล้ว แล้วก็มีพวกกระโถนทองเหลืองอะไรเยอะเลยพี่ก็อะไร
อ่า
เยอะเกินจริงๆเยอะเกินก็เลยแบบทำงานกองไว้ก่อนแล้วจะไปใช้ไหนเพราะร้านก็ไม่ได้ทำ
เออ
ค่ะ
แล้วแม่เสียไปประมาณสิบสี่ปีได้แล้วแล้วพี่ก็จะไปทำอะไรวันหนึ่งที่ลูกมาชวนเนี่ยต้องการความเป็นแบบรู้สึกความเป็นบ้านเรา
ครับ
อ่า
เมื่อก่อนนี้บ้านแม่ใช่พี่บอกเออมีนี่ของคุณยายลองเอามาขัดดู
โฮมี่โฮมี่หน่อยนะ
อ่า
ไหม อ่าแล้วเดี๋ยวจะดูตอนตอนที่รับประทานอาหารก็จะเห็นอีก
ก็จะใช้พวกนี้ที่ดีด้วยปาขอ
อืม
ไปห้องอาหาร
อนุญาตเดินครับ
อ่าหลังจาก
กันดีกว่า
เดิน
ดูทองเหลืองแล้วก็มาดูจริงๆร้านนี้ไม่ใช่ร้านใหญ่นะคะเพราะว่าไม่ได้อยากทำใหญ่
ฮะ
ค่ะ
พี่เหนื่อยเกินที่จะทำใหญ่
อืม
ดังนั้นร้านของเราเนี่ยในแต่ละหนึ่งรอบ
ฮะ
เราสามารถรับได้ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบแปด
โอ
หนึ่งร้อบวันหนึ่งรับกี่รอบครับสอง
ก็
สี่
สี่รอบโอ้โห
สี่รอบอ่าเดี๋ยวขอชมหน่อยฮะห้องนี้เป็นห้องอะไร
เนี่ย
อ่า
ครับ
อันนี้คือจริงๆแล้วร้านเนี่ยตั้งใจจะ เปิดให้ต่อกันหมดเลยทุกห้อง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อเชื่อมกันหมดเลย
ใช่ให้เชื่อมกันหมดแต่ว่าปรากฏว่าลูกค้ากลับชอบการกินสำรับแบบเราอะ
เปิดถึงกันได้หมด ฮะ
แล้วก็ปิดประตู
อืม ดี
คุยกันเอง
ใช่
โอ้นี่คุยธุรกิจคุยงานง่ายนะสะดวกเล่ย
อาพี่ว่าไม่
อืมแล้วกินอาหารอร่อย
เออ
ธุรกิจหรอกตั้งหน้าตั้งตากินเขาสนุกไงคอนเซ็ปต์ของพี่กับลูกก็คือเหมือนเรากินอยู่ที่บ้าน
โอ้ตั้งตากิน อืม
ดีครับ
ค่ะ
อาหารที่ตั้งมันจะต้องมีเปรี้ยวหวานมันเค็ม
มารวมเลยเออ
อ่า
เผ็ด
ครับ
ใช่
ต้มผัดแกง
อ่
อาหารไทยอะเน
ทอดเครื่องจิ้มเข้า
า
าะ
มาใช่นั่นคือสิ่งที่ยากสำหรับพี่นะ
อืม
ที่จะให้สำรับมีครบทุกรสได้
เอ
ใหญ่
โอ้ยากมากยากมาก
อ
อืม
โอ้ยพูดเรายิ่งอยากกินเนี่ยไปไปเชฟไปห้องอื่น
กี่โมงล่ะกี่โมง กี่โมง
เชฟครับ
เนี่ยมา
เร็วๆรีบรีบ
กี่
เชฟ
เลย
โมง
เชฟ present ทุกโต๊ะอย่างเงี้ยไม่เจ็บคอแย่เลยฮะเวลา present หลายๆโต๊ะเนี่ยเชฟต้องดื่มน้ำบ้างนะครับเพราะว่าสุขภาพคอจะได้ชุ่มคอ
ใช
อ๋
่
อ่าจะได้มี
อ
คอแห้ง
เรี่ยวแรงสดชื่นเสียงจะได้ใสกิ้งเลยครับเชฟ
ดื่มน้ำจะได้สดชื่นด้วยผิวพรร่ณด
ใช
ใช
โ
ี
ใช
อ้สุดยอดค่รับผม
่
แล้วบรรยากาศในร้านเนี่ยเข้ากับสิ่งที่คุณอาร์ตกำลังจะ
นี่ เนาะ ร้าน
ว้
พูด
สวย
อุ้ย
เลย
บรรยากาศอบอุ่นนะครับวัน
าว
พูดปุ๊บก็ดีมาพอดีเลย
นี้ เห็น
ใช
อ่ะ
มะเข้าเลยมะ
่
ทำไมรู้ล่ะ
วันนี้
ทำไมรู้อ่ะเชฟ
จะบอกว่าร้านสวยบรรยากาศร้านดีอบอุ่นแบบนี้นะครับวันนี้เราก็มีเครื่องกรองน้ำสวยๆที่เข้ากับร้านเชฟพี่ป้อมมาให้ด้วยเครื่องกรองน้ำโคเวเครื่องกรองน้ำคุณภาพแบรนด์ Subscription อันดับหนึ่งที่คนไทยไว้วางใจอย่างต่อเนื่องครับเครื่องกรองน้ำโคเวรุ่นเดซี่นะครับดีไซน์เก๋ไซส์ เล็กสเปคครบ มีให้เลือกถึง สี่ สีครับ ทั้งสีฟ้า สีชมพู สีเทา สีขาว เข้าได้กับทุกบ้านเลยนะครับ มีทั้งน้ำเย็น น้ำอุณหภูมิห้อง พร้อมกดน้ำร้อนได้ถึง สี่ อุณหภูมิครับ และมีนวัตกรรมการกรองแบบ nano trap และระบบฆ่าเชื้อด้วยแสง ยู วี คุณจะได้น้ำดื่มที่สะอาดแน่นอนครับ
Coway นะคะเป็นแบรนด์เครื่องกรองน้ำด้านนวัตกรรมที่ทันสมัยค่ะ เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วเขาก็มีบริการดูแลจากน้องๆโคดี้ค่ะ ที่พร้อมดูแลทำความสะอาด ให้คำปรึกษาและตรวจเช็คสภาพเครื่องอย่างมืออาชีพนะคะ และมีศูนย์บริการทั่วประเทศค่ะ
ได้ทุกความคุ้มค่าในราคาที่สบายกระเป๋ามากๆเลยทีเดียวครับที่ใครๆก็เข้าถึงได้นะครับจ่ายต่อเดือนราคาเดียวไม่มีค่าบริการเพิ่มเติมครับสมกับที่ Coway เป็นแบรนด์ Subscription อันดับหนึ่งนะครับที่น่าเชื่อถือตัวจริงวันนี้มอบให้กับเชฟป้อมไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาน้ำให้เดี๋ยวพี่ป๋อถือแก้วให้ใหม่
ไหนลองดูซิสอนพี่ซิ
ได้ครับ เป็นไงฮะ
รสชาติดีอันเนี้ยเพราะว่าพี่เลือกดื่มน้ำด้วยพี่กินพี่รู้เลยน้ำอันไหนอร่อย
ครับ อ่
อืม
อันนี้เข้าขั้นน้ำอร่อยเลย
า นี
เอ
เอ่อ
แล้วพอผ่านอันนี้นะคือเย็นชื่นใจ
อ
ชื่นใจ
เอ อ
ไม่มีกลิ่นรสแปลกปลอม
นี่อ่า
อ่ะไปหาอะไรกินกันต่อดีกว่า
รอรอเวลานี้ใช่ไหม
รอแต่อันนี้เราอยากรู้อยู่อย่างคือว่าเชฟป้อมนี่คือเติบโตมาจากสถานที่ที่เรียกว่าวังใช่ไหม
จริงๆอ่ะคำอธิบายง่ายๆวังเป็น
ฮะ
เสมือนราชาศัพท์ของคำว่าบ้าน
ค่ะ
อื
ที่มีเจ้าอยู่
ม
อืม
อ่าอืม
ก็คือบ้านปกตินี่แหละค่ะแต่พอดีท่านปู่พี่เป็นหม่อมเจ้า
ครับผม
นะคะก็เลยเรียกบ้านนั้นอ่ะว่าวัง
แต่พอใช้คำว่าวังอ่ะเราเรานึกถึงคำว่าพิธีรีตองขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่แต่ก็
ฮะ
มันจะมีกฎระเบียบมีอะไรไหมนะฮะวิธีการ
ก็จะเป็นธรรมดานะธรรมดานะการอยู่แบบนั้นเนี่ยก็คือ มีการสอนให้เรารู้จักมารยาทแล้วก็
ค่ะ
เอ่อ
มีระดับการใช้คำพูด
ฮะ
อืม
ที่อาจจะต้องที่ที่อาจจะทุกคนจะต้องรู้ในบ้าน
อ่า
ถ้าธรรมดาเราเรียกคุณพ่อคุณแม่อย่างนี้
ใช่
ในวังเรียกด้วยกันไหมคะ
ธรรมดาพ่อพี่พี่ก็เรียกพ่อจ๋าแม่จ๋าธรรมดาเ
อ่า
ฮะ
พราะพ่อเป็นหม่อมราชวงศ์
ค่ะแต่ถ้า
ฮะ
ครับ
แต่ก็ต้องเรียกถึงท่านปู่แล้วลงท้ายก็ต้องมีเพคะ
ท่านปู่ล่ะคะ อ่า ท่านปู่ก็ต้อง
ยกตัวอย่างได้ไหมฮะสักหนึ่งประโยค
อ่า ท่านปู่เพคะท่านปู่วันนี้ท่านปู่จะเด็ดไหน
อ๋อ
จะเด็ดไปเหวยอะไร
อ๋อ
นะแล้วพี่ก็จะพูดแบบเนี่ยคือเป็นเรื่องธรรมดาของพี่ที่พี่โดนพูดมาตั้งแต่เด็กและ
ครับ
อืม
พี่ไม่รู้ว่านี่คือราชาศัพท์
อ๋อก็นึกว่าพูด
อ๋
แต่
กับคุณ
นึก
อคิดว่า
ปู่
ว่าเป็นคำศัพท์เดียวที่ไปพูดกับท่าน
เป็นคำปกติ
คุณท่านปู่
ปู่เท่านั้นมารู้ตอนเอ่อประถมอะไรนะที่เขามีในในในวิชาภาษาไทยอ่ะเขา
ก็คือโตขึ้น
ค่ะ
มีเรียนราชาศัพท์อย่างเงี้ยเพื่อนท่องอะไรกันน่ะที่บ้านไม่ได้พูดแบบนี้กันเหรอ
มาหน่อย อ่า
อ่า
<laughs> พี่นึกว่าคือภาษาปกติแล้วเราก็เด็กเอ้า อ๋อเขาไม่พูดเสด็จเสวย
เขาไม่พูดกัน
เอ่ออะไรเหรอพี่นึกว่าทุกบ้านพูดไง อ้าวพอครูจะสอบท่องอะไรกันน่ะ เอาก็พูดอยู่ที่บ้านทุกวัน
เออเราก็พูดอยู่ที่บ้านโอ้
อ่า
<laughs> ก็เลยบอกว่าเออ
เราเราก็เลยจะได้คะแนนดีไปเลย
อ่า
ได้โดยไม่ต้อง
อ๋อเพราะ
<laughs> โดย
ท่องเพราะ
เออ
จะไม่ต้อง
เป็นเด็กขี้
เพราะเราแม่นมากนะเราแม่น
ท่อง
เป็น
มาก
เออ
เด็กขี้เกียจอยู่แล้วไง
โอ้โห
ใช
เออ
อ่า
่
อ่ะเรื่องมารกิริยามารยาทนะฮะพวกการ
อืม การ
กิริยา
ไหว้
ไหว้
มารยาทเนี่ยมันจะอัตโนมัติมากเลย
ค่ะ
คือเวลาเราไหว้ปกติเราก็ก้มไหว้อย่างนี้
อ่า
นะธรรมดานี่คือสวัสดีธรรมดาผู้ใหญ่ธรรมดาหรือยืนเสมอกัน แต่ว่าหม่อมเจ้าพระองค์เจ้าท่านปู่เนี่ยถ้าขึ้นไปแล้วท่านปู่นั่งเหมือนนั่งโซฟาอย่างเงี้ยต้องลงกราบที่พื้น
ครับ
อ๋
อ๋อ
คือนั่งนั่งพับเพียบเลยถูกไหม
อ
อ่านั่งพับ
คะแล้วก็
ลงไปพับเพียบแล้วก็กราบ
เพียบแล้วก็ลงกราบที่พื้น
อ๋
อ่า
เลย อ่า
อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเจ้าใหญ่ๆโตเนี่ยจากหม่อมเจ้าขึ้นไปเนี่ยลงกราบที่
โทษนะคะ
สมมุติ
พื้นหมด
อย่างนั้นอยู่อยู่บ้านเฉยๆเราไปเจอท่านปู่อย่างเงี้ยเราต้อง
ก็ขึ้นไปหาทีหนึ่งบนห้องบรรทมพี่ก็กราบ
กราบทุกครั้งไหมคะ อ๋
อ๋อต้องเรียกห้อง
กราบคือ
อ
บรรทม
เป็นการเริ่มต้นที่ได้เจอกัน
ค่ะ
ใช่เจอกันอ่าไม่ใช่เรื่องว่าเฮ้อย่างเงี้ยคง
หลังจากนั้นก็พูดคุยกันไป
ว่า
ไม่ใช่ไหมอ่า
ปกติเวลาผมไหว้สมมติใจปอดปอว่าดีอย่างเงี้ยผมโดนไหม
<laughs>
เออเออ
ฮะโดน
โดนเขกกะโหลกแล้วเนี่ย
พนมมือที่อก
อ๋อที่
เออ
เออแล้วก้มลงมา
ออก อ๋อ
เอ
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
อ่
อ
เวลาไหว้แม่ไหว้ไงฮะ
า
แม่
แม่ดี
ทำไมพวกเธอชอบ
สวัสดี
ไม่มีกิริยามารยาทเลยเธอ
ยกมือ ทำไมพวกเธอชอบยกมือขึ้นไปหาหัวเธอต้อง
เออ
พี่
ก้มหัวลงมา
มันง่ายมัน
แม่
ดิ
ง่ายครับพี่ป้อมมันง่ายแบบเฮ้ยสวัสดีอย่างเงี้ยเออ
ไอ้เธอ เดี๋ยวเชฟค่ะ
คือจริงๆเอาง่ายๆทุกคนหัดไปได้เลยคือการไหว้ที่ดีคือพนมมือไว้ว่าละวางอก
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็พอก้มโดยตั้งใจให้ปลายนิ้วกลางเนี่ยเข้าตรงนี้
ก้ม
อ่
โอ้โ
ก็แค่นี้เลย
า
ห
ไม่ค่อยชอบก้มเพราะเหนียงมันออกอ่ะพี่ป้อม
ไม่มีใครเห็นก้มแล้วปิด
อืมเหนียงอ๋อ
อืม
แต่จะมีอีกแบบเวลาเจอในงานเวลาถ้าแบบเจ้าระดับหม่อมเจ้าพระองค์เจ้ามาเนี่ย ก็เหมือนการยืนเหมือนกันเราก็เดินท่านเดินเข้ามาอย่างเงี้ย ก็เราก็จะ ไหว้แต่ตัวเราต้องต่ำลงอีก
เหมือนเหมือนย่ออย่างนี้ป่ะคะ
เออ ไหน
ถูกลง
ย่ออย่างนี้เห
ไหนไหนลองซิคุณโอ
อ่า
รอคะ
ใช่ใช่แล้วก็
ลองซิ
อ๋ออย่างนี้
แล้วก็ก้มเยอะๆครึ่ง
อย่างนี้เหรอคะ
โอ
อ่าถ้าลงได้อีกก็
้
เฮ้ย
ลง
ลงไปอีกนะลงลงอีกลงอีก
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมิดมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์โชว์
ใช่อันนั้นคือในระดับที่ถ้าท่านแบบว่าเสด็จมาเดินมาทรงพระดำเนินมาแล้วก็เราก็แบบว่า
เออ
ว่าว่าอย่างนี้เลย
เราก็ยืนอยู่เหมือนกันคือถ้าระดับเราต้องทำตัวให้ต่ำกว่า
อ๋อเอาแล้ว
เคยมีพลาดไหมฮะหมายว่าเจอเจอเจอเสด็จปู่แล้วไม่ได้ไม่ได้ทักไม่ได้ทายหรือพูดคำไม่ไม่ถูกต้องมีไหมฮะ
จริงๆก็ คือพี่เป็นหลานที่เด็กที่สุดแล้วก็จะมีแบบ สิทธิพิเศษจ้ะ
อ
อ่
อ๋อื
ม
หลานเล็ก
า
หลานรัก
หลาน
น่า
หลาน
ลาน
รัก
รัก
รักอ่า
หลานเล็ก
อืม
หลานเล
น่ารักก็แบบ
็ ก
อืม
ว่าคือแบบ
ก็เอ็นดู
อะไรก็ได้อะไรก็ได้
ท่านปู่จะมีเวลาบรรทมตอนบ่าย
ฮะ
พอท่านปู่บรรทมตอนบ่ายเด็กๆก็เล่นอยู่ไงมันก็เสียงดังลั่นเลยนะโอ้ยคราวนี้ปลุกตื่นสิ
เจียวจ้าวเออ โอ้โห
พอตื่นมาก็ชะโงกหน้าต่างบนมาเลยใครเสียงดัง ทั้งแถวเลย ขึ้นมาหาปู่เดี๋ยวนี้
โอ้
เดินเรียงแถวไปแม่หางแถวก็เดินไป
ย
อ่า
เลยเตรียมตัวกลมๆกลิ้งตามพี่เขาขึ้นไปพอไปถึงท่านปู่ก็จะมีไม้อันหนึ่งจริงๆหัวเป็นนวมอ่ะ
อ่
เออ
คือแค่อยากจะแบบอยาก
า
ไง
เคาะเล่นมาแบบนี้พวกแกอย่าเสียงดังปู่นอนอะไรเงี้ยท่านปู่ก็ไล่ตีไล่ตีมาพี่น้องหลายคนป้าบป้าบก็ลูกก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่หรอกพอถึงพี่ปู่เหนื่อยแล้ว
เออเออ อ่
อ๋อ
แน่
า
นั่นแหละแล้วเด็กนิสัยไม่ดีก็มองพี่แบบเห็นไหมฉันไม่โดน้อะไรอย่างเงี้
เออ เอ ย
หลาน
โอ้แค่
ยค่ะ
รัก
นี้ก็
เล็ก
หลานรัก
แค่นี้ก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะ
อ่า
แค่นี้ก็ชนะพี่เขาแล้วเพราะว่าแล้ว
เออเราชนะแล้วไง
เออ
แล้วจริงๆในบ้านพี่ก็จะเลี้ยงแบบว่าให้รู้จักอาวุโสกัน
ฮะ
ครับ
ประมาณนั้น
อ๋อเอาแล้วแล้วอย่างนี้เวลาที่ร่วมโต๊ะอาหารกับกับท่านปู่นี่เกรงไหมฮะหรือว่ามีพิธี
อืม อืม
ไม่ไม่ไม่ท่านปู่จะเสวยองค์เดียว
อะไรไหมฮะ อ๋อไม่ไม่ได้ร่วมโต๊ะ
ไม่ไม่ไม่ร่วมกับใครคุณย่าก็แยกไปแล้วเราก็บ้านพ่อแม่กับพี่ก็จะอยู่อีก
อ้าวเหรอคะ อ๋อ
เวลาหนึ่ง
เวลาทานข้าวเนี่ยจ๊อบจ๊อบแจ๊บแจ๊บได้ไหมฮะ
โอ้ยไม่มี
แบบว่าเกรง
โดนตบ
โดน
กลงเกรง
ปาก
สิ
กลงเกรงกับกับ
เนาะ
อืม
กับกึ๊กก๊อกอะไรไม่ได้ไหม
เดินบ้านไม้เนี่ยปึ้งก็ไม่ได้
ลงส้นลงส้น
ต้องเดินแบบลงส้นไม่ได้ต้องเดินแบบ
เบา
ต้องไม่มีเสียงแต่แต่ไม่ได้ดูเป็นการบังคับนะพี่กลับกลายเป็นคิดว่าเออนี่ก็คือการสอนมารยาทเราอย่างหนึ่งอ่ะ
อื มไปละ อ่า ครับ